สวัสดีครับ ผม free lotto สังคมแห่งการแบ่งปัน เปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุน วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆลงทุนในหวยยี่กี มาถึง อี พี ที่หกแล้วนะครับ เราจะมาทำความรู้จักวัฏจักรของเลข จากวัฏจักรของเลข เราก็จะมาเล่นแบบรายชั่วโมง มารับเงินแบบรายชั่วโมงกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวัฏจักรของเลข คือไม่ว่าจะเป็นเลขหรือว่าเป็นสูตรไหนก็ตาม มันจะมีช่วงที่เข้า แล้วก็มีช่วงที่มันหลุดนะครับ ไม่มีสูตรไหนที่จะเข้าตลอดกาล และก็ไม่มีสูตรไหนที่จะผิดตลอดกาลเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องทำสถิติ เพื่อดูแนวโน้มการเดินของสูตร ดูว่าช่วงไหนเข้า ช่วงไหนหลุด เราจะได้วิเคราะห์แล้วก็หาช่วงเข้าเล่นเลขอย่าง อย่างถูกต้องนะครับ จากที่สังเกตมานานๆนะครับ จะพบว่าถ้าเลขเกิดหลุดสักประมาณ แปด รอบ ให้เราเตรียมพร้อมอัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันกำลังจะเข้าแน่นอน หลายๆคนที่เล่นเลขคงจะรู้อยู่แล้วว่าถ้ามันเข้ามานานๆ เดี๋ยวมันก็หลุด ถ้ามันหลุดไปนานๆ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเข้า มันเป็นวงเวียนอยู่อย่างเงี้ย สูตรนี้อาจจะใช้ได้เฉพาะวันนี้ พอไปวันพรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่แล้ว แต่ผ่านไปอีกแค่วันสองวันอาจจะกลับมาเข้าอีกรอบ ดังนั้นทุกท่านควรมีสัก สามถึงห้า สูตรเป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็ทำสถิติเรียงดูลงมา ดูด้วยตัวเองนี่แหละ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าห้องหวยที่ไหนก็ได้ รับรองได้ว่าถ้าคุณฝึกดูบ่อยๆ แล้วคุณจะมีความชำนาญเอง แล้วก็ใช้สูตรที่มีเล่นได้ตลอดเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนเพื่อนๆหาเงินแบบรายชั่วโมงด้วยการใช้สูตรที่มีอยู่นะครับ ยกตัวอย่างมาเพียงหนึ่งสูตร
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นรายชั่วโมงนะครับ ซึ่งเทคนิคการเล่นรายชั่วโมงนี้ผมเคยลงคลิปไว้แล้วนะครับ ลงคลิปไว้น่าจะเป็นปีปีกว่าๆแล้วล่ะนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามผมตั้งแต่เริ่มต้นโน่นก็คงจะได้เห็นนะครับว่าเทคนิคการเล่นรายชั่วโมงมันเป็นยังไง ซึ่งมันก็ไม่ยากครับ ก็คือเราแบ่งช่วงในการเล่นรายแบบเป็นลักษณะรายชั่วโมงนั่นเอง เหตุผลที่เราจำเป็นต้องเล่นแบบนี้ เพราะว่าเคยรู้สึกไหมครับว่าเฮ้ยเลขมันก็เข้านะ แต่ทำไมเวลาเราแทงปุ๊บแล้วมัน ไม่เข้าเลย แทงทีไรตายทีนั้นเลย ตายตลอดนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าเอเย่นเขาทำยังไงกับเรา เขากำลังติดตามเราอยู่หรือเปล่านะครับ ดังนั้นวิธีการทำให้เขางงก็คือ เดี๋ยวก็แทง เดี๋ยวก็หยุดนะก็เลยกลายมาเป็นคลิปเทคนิคในการเล่นหลายชั่วโมงนะครับ ก็คือการ ล่าเอาหลายชั่วโมง เดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงนะครับ ขอย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องของวัฏจักรของสูตร เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับว่ามันไม่มีสูตรไหนที่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าตายตัวเข้าทุกวันเข้าตลอดปีตลอดชาติ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็คงไม่มี เว็บหวยเกิดขึ้นแน่นอน เพราะเจ้ามือคนไหนก็คงมีแต่เจ๊งเจ๊งเจ๊ง ดังนั้น มันก็เป็นวัฏจักรของเลขคือมันมีเข้าแล้วมันก็มีหลุดนะครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ ดังนั้นวิธีการที่จะเล่นให้ชนะก็คือต้อง เล่นแล้วมีการทบก็คือต้องมีเงินทุนพอสมควร ทบตามหลักการ การเดินเงิน ของแต่ละเลขของแต่ละชุดว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู อันนี้เป็น เลขของหวยฟ้านะครับ เป็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือเป็นของเมื่อวาน ที่จริงผมว่าจะลงคลิปนี้แต่เมื่อวาน แต่ผมรอเอาสถิติของเมื่อวานตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบ แปดสิบแปด กันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้นั่นแหละนะครับ ต้องอดทนพอสมควรเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวสูตรนี้นะครับ สูตรนี้จะอยู่ใน อี พี ที่ อี พี ที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นคลิปแรกที่ผมลงแล้วก็ให้สูตรปักหลักสิบบนของหวยฟ้านะครับ เนี่ยวันนี้เราจะมาสาธิตการเล่น โดยใช้วัฏจักรของเลข พูดให้เข้าใจถึงวัฏจักรของเลข แล้วก็สอนวิธีการเล่นรายชั่วโมง ด้วย ชุดตัวเลขของปักหลักสิบบนของหวยฟ้านะครับ สูตรก็คือ เอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกหกนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการคิดในคลิปที่หนึ่งนะ ย้อนกลับไปดูคลิปที่หนึ่งแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ต่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ รอบแรกนี้ก็คือออกมาคือ เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า รอบนี้ยังไม่ทำอะไร เพราะว่าเราจะใช้ข้อมูล รอบที่หนึ่ง ในการคำนวณ ด้วยสูตรที่อยู่ในคลิปที่หนึ่งนะ ไปดูนะครับ ซึ่ง จากสูตรคำนวณแล้วก็จะได้หลักร้อย ได้หลักสิบบนก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ในคลิปก็จะอธิบายว่าตัวสุดท้ายไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่าโอกาสถูกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลขเก้าคือเล่นแค่ห้าตัวแรก นะ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะ รันผลที่หกรอบ รันผลที่เลขหกตัวเลยนะครับก็คือปักสิบบนหกตัวแต่เวลาเล่นจริงเราสามารถเล่นห้าตัวได้นะเพราะว่าโอกาสถูกตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับพอเราเลื่อนๆดูจะเห็นว่าโอ้โหเข้ามาเข้าดีจริงๆนะเมื่อวานเนี่ยสูตรปักสิบ บนของ ห้องฟ้านะครับของหวยฟ้านะเห็นไหมครับว่ามันมีช่วงที่เข้าแล้วดูช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ไล่มาจนถึงนี่เลย ไล่มาเลยช่วงนี้เริ่มเป็นช่วงที่หลุดแล้วเห็นไหมครับวัฏจักรของมันครับช่วงนี้มันจะหลุด หลุดก็รอดูต่อไปครับเดี๋ยวมันก็มีช่วงเข้าเห็นไหมครับทีนี้มันก็จะเริ่มเข้าเยอะๆนะ พอเข้าเยอะๆก็เช่นเดิมครับมันก็จะมีช่วงที่มันหลุดเห็นไหมครับตั้งแต่รอบที่ห้าสิบสี่ไล่ลงมาจนถึงแถวแถวรอบหกสิบสามตรงนี้นะครับเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มันหลุดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแล้วมันก็จะมีช่วงที่มันเข้า เนี่ย ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่มันเริ่มเข้าอีกเหมือนกันเห็นไหมครับว่ามันเป็นวัฏจักรมันมีเข้าแล้วมันก็มีหลุด เพื่อนๆก็อย่าไปซีเรียสมันไม่มีสูตรไหนที่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับช่วงนี้ก็เข้าเยอะเลยเขียวเขียว เข้ามาถึงรอบที่แปดสิบแปดเห็นไหมครับช่วงนี้ก็เข้าเห็นไหมครับเป็นช่วงดึกๆนี้เริ่มเข้า ไหนไปดูช่วงที่มันหลุดสิอยู่ในช่วงไหน โอ้โหมันก็มีหลุดมีเข้านะครับ โอเคทีนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเลขมันสูตรทุกสูตรหรือตัวเลขมันมีวัฏจักรคือมันมีช่วงที่เข้า มันมันจะกระหน่ำเข้าเลยล่ะช่วงนั้นทีนี้ก็เป็นช่วงที่หลุดช่วงที่มันหลุดเราก็ควรจะพักใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็รอไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเริ่มเข้าใหม่เดี๋ยวมันก็จะเข้าใหม่อย่างเงี้ย เพื่อนๆแค่มีสูตรอยู่แค่ สามถึงห้า สูตรก็เก็บสูตร สามถึงห้า สูตรนี้ไว้นะ แล้วก็ไปทำสถิติย้อนหลังดูนะครับสูตรไหนมันเดินดีๆหน่อยเราก็เลือกมันมาเล่นแล้วก็เล่นมันทั้งวันนั่นแหละเดี๋ยวมันมีเข้ามันมีหลุดเราก็เปลี่ยนช่วงกันไปหรือถ้าใครเก่งกว่านั้นนะครับดูว่าในห้าสูตรนี้สูตรนี้เข้าต่อไปสูตรนี้มันจะเข้าต่อกันอะไรเงี้ย ก็ไปไล่ดูครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นคือเราต้องตั้งอยู่ด้วยการทำสถิติ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการเล่นรายชั่วโมงครับวิธีการหาเงินรายชั่วโมงคืออย่างนี้ครับผมทำสีเหลืองไว้แล้วนะ คือ รอบที่หนึ่ง สอง สามไม่ต้องเล่นครับเริ่มเล่นรอบที่สี่ แล้วก็พักเลยครับถูกไม่ถูก ก็ช่างนะ ในรอบที่สี่ก็ให้พักนะครับ มาดูเทคนิคการเล่นรายชั่วโมงนะครับตามสีเหลืองๆที่ผมทำเป็นช่วงที่ต้องเข้าเล่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราพลิกแพลงได้นะไม่จำเป็นต้องมาเริ่มต้นที่รอบที่สี่เราอาจจะเริ่มต้นที่รอบอื่นก็ได้แต่ว่าให้เราเว้นช่องว่างพักก่อนค่อยมาเล่นต่อมาดูเทคนิคที่ผมจะให้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือ รอบที่สี่เราจะเริ่มเข้าเล่นใช่ไหมครับ รอบหนึ่งถึงสามจะถูกไม่ถูกก็ช่างมันนะครับ ก็คือเรามาเข้าเล่นรอบที่สี่ ปุ๊บจะเห็นได้ว่ารอบนี้เข้าเล่นก็ถูกเลยนะครับ ขึ้นสีเขียวเลย ทีนี้พอถูกแล้วก็พักครับพักรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามพอพักเสร็จเข้าเล่นอีกครับ เข้าเล่นรอบนี้ ถูก หยุดเลยครับไม่ต้องเล่นอีกครับ ก็พักไปครับพักสามรอบนะเข้าเล่นหนึ่งรอบพักสามรอบ ก็พักหนึ่งพักสองพักสามมารอบต่อไปครับเข้าเล่นอ่าเราถูกอีกนะครับโชคดีมากเลย อันนี้ใช้สูตรที่เคยลงไว้แล้วนะครับ ก็พักครับหนึ่ง สอง สาม พักเสร็จครับเข้าเล่นรอบนี้ครับ จะเห็นได้ว่ารอบนี้มันไม่ถูกนะครับ มันไม่ถูกทำยังไงครับมันไม่ถูกให้เราทบตามหลักการวางเงิน ทบปุ๊บทบแค่รอบเดียวเห็นไหมครับถูกถูกแล้วหยุดเลยครับเพราะว่าช่วงนี้เราชนะแล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมทำสัญลักษณ์ให้ดูนะครับ เนี่ย ในช่วงนี้ในช่วงนี้นะครับเราชนะแล้วในชั่วโมงนี้เราชนะแล้ว เราเข้ารอบแรกตรงนี้มันไม่ถูกใช่ไหมแต่ว่าเราทบรอบนี้มันถูกก็คือชนะแล้ว ชนะแล้วในของช่วงเวลานี้ก็ให้หยุดไปเลยนะครับ ก็ค่อยไปเล่นตรงแถบ สีเหลืองที่ผมได้ทำสัญลักษณ์ไว้ให้นะ โอเคนะครับ ช่วงนี้เราก็หยุดเราก็พัก เราก็พักนะครับพักแล้วเราก็มาเริ่มเล่นรอบนี้จะเห็นได้ว่าเราก็ถูกอีกนะครับ เราก็ถือว่าชนะนะครับถูกแล้วก็หยุดนะครับแล้วก็พัก พัก พักไปแล้วก็มาเริ่มเล่นรอบที่ผมทำแถบสีเหลืองไว้ให้อ่าก็ถูกนะครับถูกแล้วก็พักครับ พักมาเรื่อยๆพักสามรอบมันก็เป็นประมาณสัก สีเหลืองอันแรกกับอันที่สองก็คือเป็นช่วงช่วงละประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละก็ตามชื่อเทคนิคที่ผมพูดถึงนะครับว่าล่าเงินรายชั่วโมง ทีนี้พอพักมาเล่นรอบนี้สีเหลืองปรากฏว่าเราผิดครับ ผิดทบครั้งที่หนึ่งยังผิดอีกนะครับทบครั้งที่สองถูกอ่าเราก็ถือว่าเราชนะไงครับเพราะว่า เรา เล่นในช่วงนี้เราชนะไปแล้วเพราะว่าเรานับเป็นช่วงเวลา เราแข่งกับช่วงเวลา ขอแค่ชนะหนึ่งครั้งในแต่ละช่วงเวลาเราก็ถือว่าเราชนะแล้วอ่ะอันนี้เราชนะแล้วนะครับชนะแล้วก็พักไม่ต้องเล่นอีกนะครับก็เดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นให้ดูนะครับ พัก เรามาเริ่มเล่นตรงนี้ครับเล่นตรงนี้เราก็ถูกเลยครับก็พักยาวมาสามรอบมาเล่นอีกรอบนี้ชนะอีกครับพักเลยครับมาเล่นอีกรอบนี้ชนะอีกครับโอ้โหวันนี้มันเป็นวันที่โชคดีมากเลย พักครับมาเล่นรอบนี้อ่ะรอบนี้ มาเล่น ต้องมีการทบเกิดขึ้นเพราะมันผิดนะครับก็ทบครั้งที่หนึ่งครับทบครั้งที่สองถูกครับในช่วงนี้เราชนะอีกเหมือนเดิม ก็พักไปครับรอจนถึงช่วงเวลาสีเหลืองก็คือรอบนี้นะเล่น อ่าต้องทบครับทบปุ๊บ ชนะครับ โอเคครับช่วงเวลานี้พอชนะแล้วก็หยุดครับ ในช่วงชั่วโมงนี้เราก็ถือว่าเราชนะไปแล้วก็พักพักพักมาจนรอจนถึงแถบสีเหลืองที่ผมทำไว้ให้นะเขาเล่นปุ๊บ เขาเล่นชนะเลยครับ ชนะเลยก็พักยาวเลยครับเห็นไหมครับช่วงที่เราพักมันก็จะมีผิดมีถูกนะอันนี้เราไม่ต้องไปสนใจทำใจเย็นๆ ปล่อยไปนะครับอยู่ที่ใจเราถ้าเรารอได้รับรองว่าเราชนะยี่กีแน่นอนมาเข้าสู่รอบนี้สีเหลืองครับเล่นปุ๊บ อ่าไม่ถูกนะไม่ถูกทำยังไงครับ ไม่ถูกเราก็ต้อง ทบครับทบรอบนี้ชนะเห็นไหมครับช่วงเวลานี้ก็ชนะอ่ามาดูรอบ ต่อไปครับสองทุ่มสี่สิบห้าเล่นอีกปุ๊บ ชนะเลย ต่อไป เข้ารอบสามทุ่มสี่สิบห้าอันนี้ไม่ถูกทบครับทบในรอบสี่ทุ่มก็ชนะนะครับ ผ่านไปเลยชนะแล้วพักพักพักไปรอดูตรงรอบ สี่ทุ่มสี่สิบห้าครับเข้าเล่นชนะเลยพักครับ อันที่จริงเห็นไหมครับเลขมันเขียวมากเลยนะถ้าเราทำสถิติดูบางคนอ่าเอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยนะนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเสียด้วยซ้ำ เห็นไหมครับต้องใจร่มๆนะมีสตินะครับรู้จักการรอต่อไปรอบห้าทุ่มสี่สิบห้าครับ ต้องทบครับเพราะว่าแพ้ครับมาปุ๊บชนะเรียบร้อยเห็นไหมครับ รอบ เที่ยงคืนสี่สิบห้าครับเข้าไปเล่นปุ๊บก็ผิดเลยเนาะเราก็ต้องเป็นต้องทบทบปุ๊บก็โอเคครับชนะได้เห็นไหม ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับชนะเลยเล่นชนะเลย ตีสองสี่สิบห้าปุ๊บชนะเลยเห็นไหมครับ ก็พอละวันนี้เอาเท่านี้เดี๋ยวเราลองมาไล่ดูว่าเราชนะกันกี่ช่วงเวลาตั้งแต่ไล่มายังไม่ผิดเลยนะครับ เราเล่นยี่สิบเอ็ดครั้งชนะทั้งยี่สิบเอ็ดครั้งนะคิดดูว่าถ้าเราลงเงินตัวละหนึ่งบาทนะเล่นห้าสิบตัวใช่ไหมครับกำไรต่อรอบก็คือสี่สิบ สี่สิบบาทยี่สิบรอบหรือยี่สิบเอ็ดรอบก็ได้เงินประมาณแปดร้อยกว่าบาทเนี่ยแปดร้อยกว่าบาทในหนึ่งวันหรือถ้าเราจะเล่นนะสัก สี่ห้าร้อย บาทต่อวันผมว่าทำอย่างนี้ก็น่าจะได้นะคือเล่น เล่นทีละหนึ่งบาทเนี่ยแหละก็คือเล่นเริ่มต้นจากตัวละหนึ่งบาทเห็นไหมครับ มัน มันน่าจะเอาไปใช้ได้นะเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ อย่างน้อยมันก็ทำให้เราใจเย็นขึ้นรู้จักรอเวลาแล้วก็ทำให้เว็บไม่จดจำเรา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้ทุกท่าน โชคดีร่ำรวย free lotto สังคมแห่งการแบ่งปัน เปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุน